มีอีกท่านหนึ่งก็ถามมาว่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้กำลังฮิตกันเลย เห็นแอดเข้ามาเต็มไปหมดเลยตอนนี้เพราะว่า วันก่อนมีคนถามไอ้เรื่องผมเข้าฌานมา 2-3 ปีแล้ว นะก็เห็นไอ้พวกตัวเลขนี่เป็นประจำแต่ก็ไม่ได้ไปสนใจตอนหลังก็ลองบอกเขา4 งวดปรากฏว่ามันถูกทุกงวดโอ้โหคนก็เลยแอดเข้ามาอย่างบางคนก็บอกว่าเอ้ยระวังนะท่านจะเป็นปาราชิกนะขาดจากพระนะ ข้าพเจ้าไม่ได้ มันไม่ได้อวดอุตริไม่ได้เป็นผู้บอก แต่ในเมื่อเขาถามปัญหาธรรมะมาเราก็ตอบเข้าไปว่ามันเป็นอาการของอะไรยังไง นะเราเพียงแต่ทำความเข้าใจกันแค่นั้นเองไม่ได้ไปอวดอุตริมุสยธรรมแต่ว่าคนที่ฟังไม่รู้ก็ นะพยายามถามหวยไม่ใหญ่ <laughs> ไม่มีนะหวยอะ มีแต่กุศลผลบุญเนี่ยแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยที่จะทำให้มันยิ่งมันแน่กว่าหวยแต่คนเราต้องการปัญหาฉาบฉวยเฉพาะหน้าเนี่ย นะมีหนี้มีสินเยอะอันนี้ก็เข้าใจบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินรักษาไม่มีเงินอะไรแต่มีอะไรเนี่ย เรื่องของบุญเรื่องของกรรมเนี่ยมันเป็นตัวของบุคคลไม่มีใครช่วยกันได้หรอก นะ บุญกรรมแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันทำมาเนี่ย ใครทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น อยากรวยทำทานอยากสวยรักษาศีลอยากเจริญเพราะอยากมีกำลังดีให้เจริญสมาธิอยากปัญญาดีให้เจริญวิปัสสนาอะไร อันนั้นก็มีคนถามอีกว่ากราบสาธุค่ะถ้าแค่หลับตาเห็นตัวเลขลอยมาฌานระดับไหนคะ แล้วเลข ออกตัวนั้นบางทีสีแดงบางทีเขียนด้วยดินสอค่ะหลวงตา นี่เกิดจากโลภะไหม แต่ออกตัวนั้นค่ะงวดนั้น คือไอ้การที่เราจะเห็นเนี่ยมันเป็นหลายระดับ มันเป็นนิมิตหลอกลวงก็มีเป็นนิมิตจริงที่เรียกนิมิตที่ แม่นตรงก็มีมันขึ้นอยู่กับสมาธิ ถ้าเราได้แค่อุปจารสมาธิแล้วจิตใจเรายังสะอาดไม่พอสมาธิยังไม่แน่วแน่บางทีนิมิตที่ลอยมาเนี่ย มันก็เป็นนิมิตที่หลอกลวง แล้วมันมีกิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารเนี่ยเทวบุตรมารมาคล้ายๆว่า บงการ หลอกลวงนะทำให้เราถ้าคล้ายว่าหลงไหลไป นะ ตัวเลขลอยมาจริงแต่ปรากฏว่าพอหวยออกมันปรากฏไม่ตรงตามนั้น คราวนี้ถ้าเราไปผ่านจากอุปจารสมาธิแค่สมาธิเฉียดฌานเข้าไปถึงระดับฌานแล้วสมาธิที่แน่วแน่แล้ว ไอ้ตรงนี้นี่แหละตรงเนี้ย มันจะแม่นตรง แต่การนี้ว่าถึงเราได้ฌานแล้วเข้าถึงฌานแล้วทรงฌานมานานเนี่ยถ้าเรา ไปบอกหวยเขาเราไปทำจนกระทั่งเราสมาธิแตกหมด ไอ้ฌานมันก็เสื่อมได้เหมือนกัน เพราะนิมิตเนี่ยมันกลายจากนิมิตที่จริงกลายเป็นนิมิตที่หลอกลวงข้าพเจ้าเคย เจริญอานาปานุสติกรรมฐานเนี่ยวันหนึ่งเดือนหนึ่งจะสงบสักครั้งสมัยเป็นฆราวาสเนี่ยพอวันหนึ่งก็หลังจากทำงานตรวจงานเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อน คราวนี้ก็เลยไม่ได้ฝืนบังคับจิตก็เลยนั่งสมาธิแค่สบายๆก่อนนอนก็คือ มันก็ปล่อยวางดูลมหายใจจนเข้าถึงลมละเอียดได้ <laughs> เดือนหนึ่งจะทำได้สักครั้ง มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะแต่คนที่ทำได้ง่ายๆแสดงว่าบารมีเก่ามีเยอะแล้ว นะแต่ไอ้เรามันทำความอยากเห็นมันถูกความอยากบังนะแต่ก็ทำความเพียรสู้ความอยากจริงๆพอ เรานอนไปแล้วก็คราวนี้ปรากฏว่านั่งสมาธิมันสงบแล้วก็นอนไปมันได้นิมิตฝันไปโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนจริงเลยล่ะ ก็เลยนำความนั้นไปถามหลวงตาแตงอ่อนเนี่ยตอนนั้นอยู่สกลนครทำงานอยู่นะ แล้วก็ไปที่วัดเป็นประจำ นะวัน8 ค่ำ 15 ค่ำอะไรเงี้ย นะก็ไปถามท่าน ท่านก็บอกนิมิตบางทีก็จริงทีก็ไม่จริง เราก็ใจเย็นหน่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย ถ้ามันไม่จริงได้ก็ดีเราก็เลยไม่ค่อยเข้าไปยึดในเรื่องนิมิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนิมิตเนี่ยตามที่ประสบการณ์มาเนี่ยถ้าเป็นพวกวิปัสสนาเราก็จะไม่สนใจเลยไอ้พวกนิมิตพวกนี้ แต่ถ้าพวกที่มีอำนาจสมาธิเก่าอำนาจฌานเก่าขึ้นมาจากอดีตชาติขึ้นมาพอเจริญวิปัสสนาแล้วเข้าสู่ระดับฌาน มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ ยัง ฌานนี่ยังดีอยู่สมาธิจิตใจยังมีพลังแจ่มใสอยู่ นิมิตที่มันออกมาก็เป็นเหมือนกับเป็นของจริง แม่นตรง แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้ามันมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนเข้าหาแล้วก็เหมือนกับว่ามีลาภและเสียงสรรเสริญเยินยอเข้ามาแล้วเนี่ยมากๆเข้ามันทำให้สมาธินี่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้า นะไปให้ถึงระดับนั้นหรือมากกว่านั้นขึ้นไป มันก็จะค่อยๆค่อยๆเสื่อม นิมิตที่เกิดขึ้นก็เป็นนิมิตที่หลอกลวงเหมือนเนี่ยคนที่ทรงร่าง <laughs> ทรงเป็นจริงเป็นจังเลย แต่พอตอนหลังๆพอดังเข้านักมากเข้ามาเข้าไอ้คน นั่นก็ไม่ค่อยมีเวลานั่งสมาธิแล้วคราวนี้ไอ้ที่ทรงก็กลายเป็นหลอกลวงก็มี อย่างนั้น นะมันเหมือนกับว่าเป็นการคาดเดา เพราะนั้นเนี่ยเราเจริญสติปัฏฐานเราเจริญกรรมฐานแล้วเราไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะเลขมันจะออกมาตรงไม่ตรงยังไงเนี่ย จะฌานขั้นไหนก็ช่างมันไม่ต้องไปสนใจ นะ เรามีหน้าที่เจริญสติให้อยู่กับตัวกรรมฐานของเราเนี่ยไปได้ขนาดไหนก็คือขนาดนั้น มันจะดีกว่า